เมื่อสื่อใหญ่เฮ็ดสกูปข่าวเกี่ยวกับหมอลำแพรวพราว สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับคุยกับแม็ก Studio ครับ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิก FC พยาบาลฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดก็ได้มีโอกาสจะไปเห็นทางเพจไบรท์ทีวีนะครับเพิ่นได้มีการเพจสกูปข่าว ลงในแพลตฟอร์มบ้านฟ้านะครับ บ้านสีฟ้า นะครับ สกูปข่าวนี้ นะครับเพิ่นนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ ที่เพิ่นได้มีการนำคลิปบางช่วงบางตอนของหมอลำแพรวพราว เพิ่นได้เว้าในไลฟ์สดว่านะครับ ขออย่าโยงเรื่องอดีต ขออย่าถามถึงเรื่องอดีตนะครับ เพราะตอนนี้หัวใจเพิ่นมีแต่พระเอกสั้น นี่คือ สิ่งที่ เพจข่าวนะครับสื่อใหญ่อย่างไบรท์ทีวีเพิ่นได้มีการนำเสนอนะครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ หลังจากได้มีการ โพสต์ข่าวนี้ลงไปนะครับก็มี FC นะครับ ของเพจไบรท์ทีวีเองหรือ FC ทั่วไปล่ะครับ ที่ได้เห็น ฟีดข่าวนี้ ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ หลายคนก็ มีคำถามตอบกลับไปว่า ไม่เห็นมีไผเว้าถึงเลย ที่ผ่านมา มีแต่หมอลำแพรวพราวพูดอยู่คนเดียว นะครับ โดยหยิบยกเอาตัวอย่างล่าสุดนะครับ ในรายการนะครับ ซัน เรดิโอนะครับที่ได้มีการนั่งสัมภาษณ์กัน นะครับ แล้วก็มีการบอกกันจา นะครับ เพิ่นก็เว้าถึงอดีตอิหยังก็ตามแต่ล่ะครับ ที่เพิ่นบรรยายไปเฮาก็ รับรู้รับทราบในสื่อที่เพิ่นปรากฏล่ะครับ มันก็เป็นข้อ FC ทั่วไปที่เขาไปถามมา ไหนบอกว่าบ่เว้าถึงอดีต แต่เวลานั่งคุยหรือไลฟ์สด หรือเฮ็ดรายการหรือเฮ็ดคอนเทนต์ทำไมต้องพูดถึงแต่อดีต คนอื่นไม่เคยพูดถึงอดีต ของคุณเลยนะครับ นี่คือคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ ที่ไปคอมเมนต์ใน เพจข่าวไบรท์ทีวีนะครับ ในอิริยาบถที่เขานำเสนอข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่ หมอลำแพรวพราวนะครับ เพิ่นวอนอย่าเว้าถึงอดีตนะครับ อย่าพูดถึงอดีตหยุดได้แล้ว พอได้แล้วไม่ต้องถามนะครับบ่ต้อง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพราะว่าทางเพจข่าว ไบรท์ทีวีเพิ่นได้มีการตัดคลิปบางช่วงบางตอนที่ หมอลำแพรวพราวเพิ่นไลฟ์สดกับพระเอกสั้นนะครับ และเพิ่นก็มีบางท่อนบาง บางช่วงเพิ่นได้มีการถาม แล้วก็ตอบ FC ที่ไปคอมเมนต์กันเข้าไปบอกว่า ขออย่าพูดถึงเรื่องอดีต จะไม่พูดถึงเรื่องอดีตอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ในใจมีแต่พระเอกซันตาม หัวข้อที่ทางเพจสื่อใหญ่อย่างเพจไบรท์ทีวีเพิ่นได้นำเสนอให้ล่ะครับพ่อพี่น้องผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง เพราะว่ามันเป็นสื่อสาธารณะและมันก็เขานำไปเสนอนะครับ ผมก็เลยหยิบยกมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ คิดเห็นเป็นประการเช่นใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยความสุภาพไม่พาดพิงบุคคลที่ 3 ให้ได้รับความเสียหาย เพราะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอสิ่งที่ผมมาเล่าข่าวนี่ มันปรากฏอยู่ในสื่อสาธารณะอย่างเพจข่าวไบรท์ทีวีนะครับ ผมก็เลยนำมาเสนอนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ช่องคุยกับ แม็ก Studio ได้รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างครับพ่อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และก็ ใส่ วุฒิภาวะ ของพ่อแม่พี่น้องเองนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมนำเสนอ ผมก็นำเสนอผ่าน เพจใหญ่นะครับ ซึ่งเพจใหญ่เขาได้ลง เป็นที่สาธารณะ เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง ไม่ได้นั่งเทียน เล่าข่าวครับ เอาข้อมูลมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ ตามหัวข้อขึ้นแล้วครับวอดอย่าพูดถึงเรื่องอดีต มันเป็นหัวข้อของทางเพจไบรท์ทีวีเพิ่นได้นำเสนอ ผมก็เลยนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ